ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลนัด ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสาร แอดไลน์มาที่ ซี วี แปดศูนย์แปด อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา รอดูก่อนเฟร็ดยังไม่ฟันธงอนาคตกับแมนยู เฟร็ดกองกลางบราซิเลียนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวว่ายังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองแต่อย่างใด ในฤดูกาลล่าสุดเฟร็ดได้ลงเล่นในลีกไป สามสิบห้า นัด แต่ก็เป็นในฐานะตัวจริงเพียง สิบสอง เกม ซึ่งผลงานของเขามีทั้งทั้งดีและแย่ประกบกันไป โดยเจ้าตัวเหลือสัญญากับทีมถึงแค่กลางปีหน้าด้วย และมันมีข่าวลือว่าฟูลแลมกำลังให้ความสนใจในตัวเขา หลังโดนถามเกี่ยวกับอนาคตตัวเองแล้วนั้น เฟร็ดก็ตอบว่าผมเองก็ยังไม่รู้เลย ผมต้องคุยกับครอบครัวของผม ผมยังเหลือสัญญากับที่นี่หนึ่งปี ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาของวันหยุด มันถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้พักสักหน่อย ผมจะคุยกับทีมงานของผมกับสโมสร แล้วดูว่าการตัดสินใจของทุกคนคืออะไร ผมต้องการคุยกับเทนฮากด้วยเขาเป็นผู้จัดการทีม และการเจรจามันก็ต้องเกิดขึ้นกับทุกคน เราต้องรอดูกันว่าฤดูกาลหน้าจะเป็นยังไง ผมอยากเป็นตัวหลักของทีม ผมอยากช่วยทีม ดังนั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไป ผมมีความสุขกับที่นี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาโดยตลอด และทุกวันนี้ก็ยังรู้สึกแบบนั้น แน่นอนว่าผมอยากได้ลงเล่นอยู่เสมอ อยากช่วยเพื่อนร่วมทีมของผม มันเป็นเรื่องที่ดีที่ผมเป็นตัวจริง ในเกม เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศ และผมคิดว่าเราเล่นได้ดี สำหรับข่าวสารฟุตบอลในวันนี้ก็จบกันไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เพจฟุตบอลนัดด้วยนะครับ